แน็กกามินโชว์ท้องกลางไลฟ์บอกด้วยเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายรู้ใจกันสุดๆ
Boy or girl?
ส่วนมากคนก็จะติด
Boy.
ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder
นะคะ
Boy or girl?
ส่วนมากคนก็
แฟนคลับแชร์ภาพสาวกามินกำลังเอาไดร์เป่าผมนะคะ มาตรวจท้องของคุณแน็กชาลีพร้อมข้อความนะคะว่าเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงพร้อมทั้งเผยคลิปนะคะ ขณะที่แน็กชาลีแล้วก็กามินกำลังไลฟ์สดช่วยกันทำมาหากินขายของกันอยู่นะคะ มีการโฟกัสไปที่ภาพของคุณแน็กแล้วก็กามินนะคะบีบพุงของคุณแน็กค่ะ จากนั้นนะคะคุณแน็กก็เดินไปหยิบไดร์เป่าผมมาให้กามินค่ะ กามินก็รู้นะคะ รับมุกทันทีว่าค่ะ ว่าต้องเล่นมุกอะไรโดยเอาไดร์เป่าผมนะคะ มาตรวจครรภ์คุณแน็กค่ะด้านคุณแน็กก็ถามเล่นๆนะคะว่า boy or girl
Boy or girl?
ส่วนมากคนก็จะติด
Boy.
พร้อมทั้งบอกว่าใกล้คลอดแล้วด้วยค่ะ รู้ใจกันสุดๆเลยค่ะ
ถ้าอันนี้มีพุงอันนี้คงไม่เหลือเลยนะครับผม
อะไรอ่ะ 아니 이제 여기 이 사이도 벌어졌어요. 지금 단지 이 사이 살이 보여. ทุกคนช่วยนะคะขอบคุณที่ช่วยนะคะใจตั้งใจนะคะ
เป็นไงบ้างครับ คือหลายคนเขามีความสงสัยว่าจริงๆแล้วถ้าทาไปแล้วเสร็จปุ๊บ
Boy or girl?
ส่วนมากคนก็จะติด
Boy.
แบรนด์ใช่ไหมแต่สารสกัดที่เราเอามาใช้ก็เป็นสารสกัดจากเคาน์เตอร์แบรนด์เหมือนกันใช่ไหมครับ
สู้ๆนะ baby.
How many months?
Coming soon.
Coming soon.
แล้วก็เราใส่เสื้อ
Yeah.
ขี้
Yeah.
อ๋ออันนี้พูพู
Yes.
โอเค
But he is poo poo sound is
อ๋อ
อีสานได้บ่
You what can ว่าอีสานได้บ่
사투리
นี่
สวัสดีค่ะ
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 พี่สอนหลาย ๆคำเลย
สวัสดีค่ะสำบายดีบ่
สบายดีบ่
นี่ เดี๋ยวสิมาเต้นให้เบิ่งเด้อ
เก่งมาก
เดี๋ยวจะมาเต้นให้เบิ่งเนอะ
แต่ให้บังเนาะ
7คำได้อันนึงก็ยังดี
โอ้โห
สั่งหาเนี่ยครับ
ไอ้ you want eat อะไรอยู่บอกป้าค้านี่เลย
ป้าค่ะป้าค่ะป้าค่ะส้มตำปูปลาร้าหนึ่ง
ตำบักฮุง
ปริปริ
อีสานตำบักฮุง
ตั้งบักฮุง
ตำบักฮุง
ตั้งบักฮุง
ซื้อตำบักฮุงแน่ค่ะ20 บาท
จุ่งนะบักฮุงเนี่ยค่ะ
โอ้ตำบักหุ่งเนี่ยอะไรนะเพจ
ก็คือส้มตำอะไรในภาษาอีสานเลยว่าตำบักฮุง
โอเค next time no
บักฮุง
ปลาคาตำบักหุ่ง
ปลาคาตำบักฮุง
หนึ่งที่ค่ะ
หนึ่งที่ค่ะ
เอาพริกกี่เม็ด
ปริกปริกปริกทำเม็ด Yeah.
กำลังดี
กำลังดี
ไม่ต้องกินเลยเมื่อวานกินเนี่ยบ่นทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแสบท้อง